ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดีใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทษ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่ถูก
และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำรอ อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนตัวดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ และมีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชาย
ผมขอโทษครับพี่
ฉันชอบ เธอ โอ้โอ้ ให้อภัย
ขอบคุณครับ
โอ้ yeah
สวัสดีครับพี่จ้าครับโอ้ขอเสียงปรบมือกับพี่จ้าด้วยนะครับ เป็นไงฮะเด็กคนนี้ร้องเพลงเป็นยังไงนะพี่
ร้องเพลงหวานสะกิดหัวใจในหัวใจผมเลย
เขาไม่ใช่เด็กอะไรนะเด็กอะไรนะ
เด็กกับ
ไม่ใช่ครับ
ได้ยิน
ไม่เราท้าเขาต่อยไงเอาไหม
ก็รายการบันเทิงรายการบันเทิงก็ทำอะไรบันเทิง
ไม่เมื่อกี้พี่พูดว่าผลงานพี่น่าจะดังกว่าอะไรคุณชายไข่เจียวอะไรของพี่
พูดเล่นครับ
นี่แปลว่ารู้จักกันสนิทกันอยู่แล้ว
รู้จักกันครับคือเรามาถูกทางแล้วเรารู้
ตอนแรกหนักข้อมาก
ใช่หนังรู้จักภูมิกับระดับโลกเชื่อว่าเป็นพี่จาเองก็พี่จาแต่มันไปย้อนแย้งตรงที่เป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์หมายถึงว่าคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีผลงานให้ใครเห็นแต่สร้างตัวเองจากคอนเทนต์ที่เราคิดขึ้นมาเองจนกลายให้เป็นคนรู้จักก็เรียกยูทูบเบอร์
นี่เป็นความเข้าใจของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
มันก็เลยไปย้อนแย้งกันตรงนี้
ผมถามพี่ก่อนรายการไปจีบพี่จามายังไงว่าให้มารายการร้องข้ามกำแพงได้แล้วมาอยู่หลังกำแพงของคุณก้องห้วยไร่
ก็คือเขาก็โทรไปหาผู้จัดการนะครับแล้วก็บอกว่ารายการร้องข้ามกำแพงนะครับก็ผมเคยดูมันรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็พอดีก้องห้วยไร่ด้วย
มาอยู่หน้ากำแพงด้วยก็น่าจะ
ครับแล้วก็รายการสนุกครับอยากมา
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับที่เป็นแฟนรายการของเราด้วยแล้วมาออกรายการแบบนี้รู้สึกไงบ้างครับเพราะปกติพี่จาก็จะไม่ออกรายการเลย
ปกติก็ไม่ออกครับที่จริงแล้วคือภูมิใจนะครับภูมิใจที่ได้กลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ ได้มาเจอเพื่อนๆน้องๆนะครับแล้วก็
ครับไอ
น้องก้องนะครับ
ครับไอ
ผมรู้สึกว่ามีความสุขครับ
ผมก็คนไทยอะเนาะสุดท้ายเราไปเติบโตไม่ว่าจะเป็นระดับโลกที่ไหนก็แล้วแต่ที่นี่คือถิ่นฐานบ้านเกิดของเราถูกไหมฮะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร้องเพลงด้วยกัน
ดีใจมาก
ดีใจดีใจพี่
ผมแฟนคลับนะฮะ
เป็นแฟนคลับคุณก้องไปสนิทกันได้ยังไงครับพี่จากับพี่ก้อง
ก็ที่จริงก็จะมีผลงานเพลงฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่เรานะ
ครับ
ก็จะมีเคยฟังไหมดีของ DTK
DTK Boy Band
DTK ฮะ
ก็คือจะทำเพลงด้วยกัน
ครับว่ามีความรู้สึกว่ามันทำอะไรที่แบบว่าสนุกสนุกและสร้างสรรค์ด้วย
จะ feat กันก็เลยไปหาที่บ้านเขาระดับโลกเวลาเราจะจีบเขามา feat เนี่ยเราต้องไปถึงบ้านปุ๊บทำกับข้าวกินกันเขาก็หยิบชุดคาราโอเกะเข้ามา
ครับ
ร้องให้เราฟังวันนั้นทั้งคืนเลยโปรเจกต์นี้เลยไม่เกิด ดองอยู่ตอนนี้
ร้องกันทั้งคืนเลยแต่โปรเจกต์ไม่เกิด
วันนี้ให้พูดขอบคุณพี่จาสักหน่อยละกันครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับรายการด้วยนะครับกับพี่ก้องด้วยเช่นกันที่วันนี้มาอยู่หลังกำแพงอยากจะพูดอะไรถึงพี่จาไหมครับ
ขอบคุณรายการก่อนนะครับจริงๆมันจะเป็น memory ชีวิตผมอะผมไปเจอคำพูดหนึ่งของพี่โอมค็อกเทล
ครับ
ไม่มีใครในโลกเกิดมาเพื่อเป็นตำนานทุกคนเกิดมาเพื่อถูกลืมในช่วงเวลาหนึ่งแต่ขอให้มีช่วงเวลาหนึ่งที่จดจำเรื่องดีๆกันและกันแล้วก็ได้มี memory ชีวิตที่อยู่ใกล้ๆกันคือวันนี้ผมได้ร้องเพลงกับพี่จามันเป็น memory ชีวิตก็ขอบคุณพี่จาที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณหลายๆครับไอที่ให้เกียรติครับไอครับ
ครับที่จริงแล้วคือโอกาสผมว่ามันหายากเหมือนกันนะครับที่จะโคจรได้มาเจอกันนะฮะผมคิดว่ามันเหมือนบุญวาสนาวันนี้เราได้สร้างความสุขสนุกสนานให้กับแฟนๆเช่นเดียวกันกับก้องห้วยไร่ครับกับทุกคนครับผม
ขอบคุณทั้งคู่เลยครับน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ของรายการและได้รับเกียรติจากพี่จาพนมมาร่วมรายการกับเราด้วยกว่าจะหาคิวกันได้ก็ไม่น่าจะใช้เรื่องง่ายกันเลยทีเดียวให้ทั้งคู่ได้ฝากผลงานนะครับขออนุญาตเริ่มจากคุณก้องก่อนนะครับตอนนี้ติดตามอะไรคุณก้องได้บ้างครับ
ยังไงก็ฝากดูเทปนี้ด้วยนะครับ
ครับเพจเรา
อย่าเข้าไปดูเลยครับไม่มีอะไรสร้างสรรค์สังคมเลยครับ
พี่จาครับแฟนคลับสามารถติดตามผลงานอะไรของพี่จานับจากนี้ได้บ้างครับผม
ครับตอนนี้ผมก็ถ่ายเสร็จนะฮะ Expendable ภาค 4 นะครับที่โซเฟียบัลแกเรียนะครับเพิ่งเสร็จเดือนธันวาเนี่ยครับแล้วก็จะออกฉายก็รอติดตามอัปเดตนะครับใน IG Instagram โทนี่จา Official ครับผมแล้วก็มีซิงเกิล2ครับ
มีซิงเกิล2ปล่อยเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับ
โอเคไปดูใน Instagram ของพี่โทนี่จาได้นะครับแล้ววันนี้ครับท้ายผิดถือว่า fail วันนี้ไม่มี